สาระบัญญัติ เล่มที่1 สนามปราณสถิต ตอน แตกฉานเชี่ยวชาญ เราได้พูดถึงกันบ่อยครั้ง เกี่ยวกับผู้ปรับฐานที่เชี่ยวชาญ ในบทนี้เราก็จะมาลงลึก ในรายละเอียดกันสักทีว่า ผู้ปรับฐานที่เชี่ยวชาญนั้น ต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง และต้องเชี่ยวชาญ ถึงขั้นแตกฉานระดับไหน แต่ก่อนอื่น เราคงต้องมาดู แนวทางการใช้ศาสตรีสัมพันธ์ ระดับปกติทั่วไปก่อน เนื่องจากพลังปราณนั้น มีทั้งดีและร้าย โดยพลังด้านดี ก็คือพลังที่ส่งผลทางด้านบวก ต่อชะตาชีวิตผู้คน อาทิเช่น ทำให้มีแต่ความราบรื่น ไปจนถึงรุ่งเรืองก้าวหน้า ในทางตรงกันข้าม พลังด้านร้าย ก็คือพลังที่ส่งผลทางลบ ต่อชะตาชีวิตผู้คน อาทิเช่น ทำให้มีแต่อุปสรรค ไปจนถึงอัปยศตกต่ำ ดังนั้น การใช้ศาสตรีสัมพันธ์ มาทำการปรับชะตา ก็คือการบริหารจัดการ กระแสปราณ ด้วยการวิเคราะห์วางแผน และออกแบบผังปราณ ที่จะสามารถ กดข่มพลังร้าย และเสริมส่งพลังดี แต่ไม่ว่ากรณีใด ทุกสถานที่ ก็ล้วนมีพลังปราณ ทั้งดีและร้าย ผสมปนเปกันอยู่ ดังนั้น การวิเคราะห์ตรวจสอบโครงสร้าง พลังปราณภายในอาคารสถานที่ จึงต้องอาศัยหลัก เปรียบเทียบคุณโทษ หรือปีเจี้ยวเห่าให้ เพื่อประมวลภาพรวมสุดท้าย ให้ได้ว่า สถานที่นั้นมีพลังปราณดั้งเดิม ที่เน้นไปทางดี คือเป็นคุณ หรือทางร้าย คือเป็นโทษ และเพื่อที่จะหาผลสรุป ที่ถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ อย่างแท้จริง จึงต้องอาศัยหลักวิชา มากกว่าหนึ่งมาใช้งาน ยิ่งหลากหลายมากเท่าใด ก็จะยิ่งมีข้อมูล ในการประมวลผลมากเท่านั้น อุปมาเหมือน มีแพทย์ที่เชี่ยวชาญ หลากหลายสาขา มาช่วยกันวินิจฉัย อาการป่วยให้คนไข้ เมื่อแพทย์แต่ละท่าน มีความเชี่ยวชาญอาการ ของโรคที่แตกต่างกัน ผลการวินิจฉัยในภาพรวม จึงย่อมมีโอกาส ที่จะครอบคลุม สาเหตุของโรค ได้ถูกต้อง หรือใกล้เคียงความจริง มากยิ่งขึ้น การวิเคราะห์โครงสร้าง พลังปราณดั้งเดิมในภาพรวม ก็เฉกเช่นเดียวกัน ผู้ปรับฐานจำเป็นต้องใช้ หลากหลายวิชา ที่เน้นไปยังธรรมชาติ ของพลังปราณ ในแต่ละแง่มุม อาทิเช่น วิชาที่ใช้ตรวจสอบพลังปราณ ที่สถิตอยู่ในพื้นที่ หรือวิชาที่ใช้ติดตามพลังปราณ ที่เคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่ จะเห็นได้ว่า ทั้งสองวิชาที่ยกมาข้างต้น ล้วนมุ่งเน้นตรวจสอบ ธรรมชาติของพลังปราณ ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง หากผู้ปรับฐานรู้เพียงวิชา ที่ใช้ตรวจสอบพลังปราสถิต ก็ย่อมจะพลาดผลกระทบ จากพลังปราณที่เป็นพลวัตทั้งหลายนั้นโดยปริยาย ซึ่งย่อมจะทำให้ ผลการวิเคราะห์ เกิดความผิดพลาด และอาจสร้างความเสียหาย ทั้งชีวิตและทรัพย์สินได้ วิชาแต่ละสาย ในศาสตรีสัมพันธ์ ล้วนถูกคิดค้นขึ้น โดยบูรพาจารย์ในอดีต ก็เพื่อมุ่งเน้นเป้าประสงค์ ในการใช้งานที่แตกต่างกัน เนื่องจากธรรมชาติ ของพลังปราณนั้น มีความสลับซับซ้อนเกินกว่า จะใช้เพียงสายวิชาเดียว มาวิเคราะห์ตรวจสอบ เมื่อเงื่อนไขมีหลากหลาย จึงทำให้เกิดสายวิชา ที่หลากหลายตาม ด้วยเหตุนี้ หากผู้ปรับฐาน ยิ่งรู้วิชาน้อยเพียงใด ก็จะยิ่งเพิ่มโอกาสผิดพลาด มากเพียงนั้น ยกตัวอย่างเช่น ในการตรวจสอบ อาคารสถานที่แห่งหนึ่ง ผู้ปรับฐานคนแรก รู้อยู่5วิชา เมื่อทำการตรวจสอบ ด้วยวิชาทั้งหมด ภายหลัง การเปรียบเทียบคุณโทษแล้ว ก็พบว่า 3 ใน 5 วิชาบ่งชี้ว่า สถานที่นั้นมีพลังปราณที่ดี ขณะที่ผู้ปรับฐานคนที่2รู้ทั้งหมด10วิชา โดยรู้ครบทั้ง5วิชา ของผู้ปรับฐานคนแรกด้วย ภายหลังการตรวจสอบ ก็พบว่า มีเพียง4ใน10ที่บ่งชี้ว่า สถานที่นั้นมีพลังที่ดี ในขณะที่6ใน10ล้วนยืนยันว่า สถานที่นั้นเป็นพลังร้าย จะเห็นได้ว่า ผลการวิเคราะห์ที่ได้มา ผิดเพี้ยนกว่ากันมาก ผู้ปรับฐานคนแรก วิเคราะห์พบว่า3วิชาบอกว่าดี2วิชาบอกว่าร้าย จึงสรุปไปตามนั้นว่า สถานที่นั้นมีพลังปราณที่ดี พอใช้งานได้ ส่วนผู้ปรับฐานคนที่สองวิเคราะห์แบบเดียวกับคนแรก ด้วย5วิชาเดียวกัน และได้ผลเหมือนกันคือ3วิชาบอกดี2วิชาบอกร้าย แต่เมื่อเขาวิเคราะห์ด้วย อีก5วิชาที่คนแรกไม่รู้ ก็พบว่า มีเพียง1วิชาที่บอกว่าดี และ4วิชาล้วนบอกว่าร้าย เมื่อรวมกับการวิเคราะห์ด้วย5วิชาแรกที่เหมือนกัน จึงได้ข้อสรุป ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง คือสถานที่นั้นมีพลังร้าย มากกว่าพลังดี ถึง2เท่าตัว หากตัดสินใจลงมือปรับชะตา ตามข้อมูลของผู้ปรับฐานคนแรก ย่อมจะทำให้เกิด หายนะภัยที่ร้ายแรง ถึงขั้นเสียชีวิตได้ จากที่บรรยายมาข้างต้น ทุกท่านคงจะพอเห็นได้ว่าการรู้วิชาน้อยสาย ก็จะยิ่งเพิ่มความผิดพลาดได้มาก ประเภทกลับตาลปัตร หน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว ด้วยเหตุนี้ จำนวนวิชา ที่ผู้ปรับฐานต้องเรียนรู้ และต้องเข้าใจ ระดับแตกฉานเชี่ยวชาญ จึงเป็นปัจจัยหนึ่ง ที่มีความสำคัญยิ่ง ของการเป็น ผู้ปรับฐานที่เชี่ยวชาญ ทว่าการรู้สายวิชาจำนวนมาก ก็ใช่ว่าจะเพียงพอต่อ ความหมายของ ความแตกฉานเชี่ยวชาญ กล่าวคือ การใช้งานสายวิชามากกว่าหนึ่งจำเป็นต้องบูรณาการ สายวิชาเหล่านั้นเข้าด้วยกัน เพื่อให้ได้ผลวิเคราะห์ ที่ถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ อย่างแท้จริง และการบูรณาการสายวิชา ก็ต้องถือเป็น ศิลป์มากกว่าศาสตร์ เพราะไม่มีกระบวนการ หรือขั้นตอนวิธีที่ตายตัว เพราะนอกจาก จะต้องชัดเจนในแต่ละวิชาแล้ว ยังต้องบูรณาการวิชาเหล่านั้น เข้าหากันอย่างแยบยลด้วย เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องนี้ จึงจำเป็นต้องพาทุกท่าน มาทำความเข้าใจ หลักการเรียนรู้สายวิชา ในศาสตรีสัมพันธ์ ซึ่งในที่นี้คงต้องขอยกตัวอย่าง ระบบการเรียนการสอน ของสำนักหทัยเมฆา ที่ผู้เขียนเป็นศิษย์อยู่ เพราะเป็นสิ่งที่ผู้เขียน คุ้นเคยมากที่สุด และอีกเหตุผล ก็เพื่อไม่เป็นการไปก้าวก่าย สำนักวิชาอื่นใด โดยทางสำนักหทัยเมฆา จะมีลำดับการเรียนการสอน ศิษย์ในสำนัก ดังนี้คือ เข้าใจเอกสัมพันธ์ เชี่ยวชาญพหุสัมพันธ์ แตกฉานสหสัมพันธ์ โดยกระบวนการทั้ง3ระดับนี้ ศิษย์ของสำนักทุกคน จะต้องผ่านให้ได้ทั้งหมด โดยไม่มีข้อยกเว้น ขั้นตอนหนึ่งคือ เข้าใจเอกสัมพันธ์ กล่าวคือ เป็นการเรียนรู้ถึงหลักการเบื้องต้น และองค์ประกอบทั้งหมด ภายในแต่ละวิชา เพื่อให้เข้าใจถึงทุกบริบท ที่วิชาเหล่านั้นพูดถึง และขอบข่ายที่จะสามารถ นำหลักการต่างๆในวิชานั้น ไปใช้งานอย่างทรงประสิทธิภาพ หากเทียบกับการเรียนภาษา เอกสัมพันธ์ ก็คือการเรียนรู้ถึง พยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ และการนำเอาองค์ประกอบเหล่านี้ มารวมกันเป็นคำศัพท์ต่างๆ รวมถึงการสะกดคำ และความหมายของคำศัพท์เดี่ยว ขั้นตอน2คือ เชี่ยวชาญพหุสัมพันธ์ กล่าวคือ เป็นการเรียนรู้ถึงความสัมพันธ์ ระหว่างหลักการ และองค์ประกอบทั้งหมด ในแต่ละวิชานั้น เพื่อให้สามารถนำวิชาดังกล่าว ไปใช้งานได้อย่างคล่องแคล่ว เมื่อเทียบการเรียนภาษา พหุสัมพันธ์ ก็เป็นการเรียนรู้ เกี่ยวกับไวยากรณ์ การนำเอาคำศัพท์ต่างๆมาประกอบขึ้นเป็นประโยค ทั้งภาษาพูด ภาษาเขียน และบทกวี คือการนำมาเรียบเรียงเป็นคำกลอน หรือกวีนิพนธ์ ที่มีความสลัดสลวย แต่ลึกล้ำด้วยความหมาย อันเป็นนัยยะที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใน รวมไปถึงระดับของกลบท ที่เป็นการใช้ภาษาชั้นสูง ขั้นตอน 3 คือ แตกฉานสหสัมพันธ์ เป็นการเรียนรู้ ความสัมพันธ์ระหว่างวิชา เมื่อต้องนำวิชาต่างๆ มาบูรณาการใช้งานร่วมกัน จึงต้องมีความชัดเจน ในปฏิสัมพันธ์ ที่สามารถมีได้ ระหว่างวิชาทั้งหลาย หากเทียบกับการเรียนภาษา สหสัมพันธ์ ก็คือการใช้งาน ภาษาต่างๆร่วมกัน อาทิเช่น การแปลความหมาย ระหว่างภาษาหนึ่ง ไปเป็นอีกภาษาหนึ่ง ซึ่งผู้แปลจะต้องเข้าใจบริบท ความสัมพันธ์ของคำศัพท์ ที่เกี่ยวโยงกันระหว่างภาษา ที่กำลังทำการแปล ไม่ใช่การแปล แบบเทียบความหมาย ของคำศัพท์เท่านั้น นักแปลที่ชำนาญจะแปลโดย อาศัยความเข้าใจ ในบริบทของประโยค ของภาษาหนึ่ง แล้วแปลไปเป็นบริบท ของประโยคเดียวกัน ในอีกภาษาหนึ่ง การยกตัวอย่าง การเรียนภาษา มาอธิบายความ ก็เพื่อให้ทุกท่าน พอจะมองเห็นภาพเปรียบเทียบ แบบคร่าวๆ ระหว่างเอกสัมพันธ์ พหุสัมพันธ์ และสหสัมพันธ์ กล่าวโดยสรุปก็จะได้ว่า เอกสัมพันธ์ กับพหุสัมพันธ์ ล้วนเป็นความสัมพันธ์ ภายในวิชา และสหสัมพันธ์ เป็นความสัมพันธ์ ภายนอกวิชา โดยที่เอกสัมพันธ์ จะเป็นความสัมพันธ์ ของโครงสร้างวิชา และพหุสัมพันธ์ จะเป็นความสัมพันธ์ ขององค์ประกอบ ในโครงสร้างนั้น ขณะที่สหสัมพันธ์ จะเป็นความสัมพันธ์โดยรวม แบบผสมผสานระหว่างวิชา มากกว่าหนึ่งวิชาขึ้นไป การเรียนรู้เอกสัมพันธ์ จะทำให้เกิดความเข้าใจ โครงสร้างพื้นฐาน ทั้งหมดของวิชา ขณะที่การเรียนรู้พหุสัมพันธ์ จะทำให้เกิดความเชี่ยวชาญ การใช้งานความสัมพันธ์ ขององค์ประกอบต่างๆ ภายในวิชาดังกล่าว และเมื่อต้องนำวิชามากกว่าหนึ่ง มาใช้งานร่วมกัน การเรียนรู้สหสัมพันธ์ จะทำให้เกิดความแตกฉาน ในการประยุกต์ใช้ ทั้งเอกสัมพันธ์ และพหุสัมพันธ์ ระหว่างวิชา จนทำให้เกิดการบูรณาการ ที่ทรงประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะ การใช้ศาสตรีสัมพันธ์ ผู้ปรับฐานที่เชี่ยวชาญ จำเป็นต้องเรียนรู้ ทั้ง3ขั้นตอนข้างต้น ให้ครบถ้วนถูกต้องสมบูรณ์ อย่างแท้จริง จึงจะสามารถนำวิชาทั้งหลาย ในศาสตรีสัมพันธ์ ไปใช้ให้เกิดประสิทธิภาพ และประสิทธิผลเต็มที่ ดังเคยกล่าวไว้แล้ว การใช้ศาสตรีสัมพันธ์ มาทำการวิเคราะห์ผังปราณ ของอาคารสถานที่ จำเป็นต้องใช้หลักการ เปรียบเทียบคุณโทษ ทำให้ยิ่งรู้วิชามากเพียงใด ก็จะยิ่งมีข้อมูล มาทำการเปรียบเทียบ ได้มากเพียงนั้น ซึ่งผลการเปรียบเทียบ จะขึ้นกับ การบูรณาการสหสัมพันธ์ ระหว่างวิชาเหล่านั้น เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ จากการวิเคราะห์ ที่ถูกต้องหรือใกล้เคียง สภาพที่แท้จริงมากที่สุด เพื่อให้พอจะเกิด ความเข้าใจ ในขั้นตอนการเรียนรู้ สายวิชาต่างๆในศาสตรีสัมพันธ์ ซึ่งค่อนข้างจะมี รายละเอียดลึกซึ้ง มากกว่าตัวอย่าง ของการเรียนภาษา ที่ยกมาข้างต้น โดยในที่นี้เราจะลอง มาทำการเปรียบเทียบ ระหว่างวิชาอัฐเรือน ที่ใช้ตรวจสอบ พลังปราสถิต ที่มีอยู่ดั้งเดิมในพื้นที่ กับวิชาดาวเหิน ที่ใช้ตรวจสอบ พลังปราณพลวัต ที่จรเข้ามาในพื้นที่ เพื่อจะดูว่าการใช้งานในแต่ละวิชา เป็นเช่นไร และเมื่อนำเอาวิชาทั้งสอง มาใช้ร่วมกัน จะทำให้เกิดปฏิสัมพันธ์ อย่างไรบ้าง เริ่มต้นจากวิชาอัฐเรือน โดยในระดับเอกสัมพันธ์ ผู้เรียนจะต้องรู้เกี่ยวกับ โครงสร้างของอัฐเรือน ที่อาศัยผังองศาแบบ 24 ภูมิ เป็นข้อมูลเริ่มต้น ในการจำแนก ประเภทของผังปราณ ที่ปรากฏมีอยู่ในพื้นที่นั้น พร้อมกับชนิดของ พลังปราณแต่ละอย่าง ที่จะสถิตอยู่ในผังปราณ แต่ละประเภท โดยประกอบด้วย พลังปราณทั้งหมด 8 ชนิด แบ่งเป็นพลังด้านดี 4 ชนิดคือ รุ่งเรือง หมอเทพ วัฒนะ และประธาน พลังด้านร้ายอีก4ชนิดคือ สูญสิ้น 6 อสูร 5 พูดผี และโทษภัย ซึ่งระดับพหุสัมพันธ์ จะเป็นการเรียนรู้ความสัมพันธ์ ระหว่างพลังปราณทั้ง8นั้น กับธาตุทิศ ต่อไปเป็นวิชาดาวเหิน ในระดับเอกสัมพันธ์ ผู้เรียนจะต้องรู้เกี่ยวกับโครงสร้าง ของผังดาวเหิน ดวงดาวทั้งหมด พร้อมนิยาม ความหมาย บทบาท และธาตุสัมพันธ์ พร้อมด้วยวิธีการเดินดาว และการจำแนก ประเภทของผังปราณ ที่ได้จากการเดินดาวดังกล่าว โดยดาวทั้ง9ดวง ประกอบด้วย 1. เปลี่ยนแปลง 2. เจ็บป่วย 3. แตกแยก 4. บัณฑิต 5. อุดตันหรือระเบิด 6. เกียรติยศ 7. โจรภัย 8. ลาภผล และ 9. ข่าวสาร โดยระดับพหุสัมพันธ์ จะเป็นการเรียนรู้ความสัมพันธ์ ของดาวแต่ละดวง เมื่อจรเข้ามาอยู่ร่วมกัน ว่าจะเกิดอิทธิพล หรือบทบาทอะไรบ้าง เมื่อผู้ปรับฐาน ได้เรียนรู้จนเกิดความเข้าใจ ในเอกสัมพันธ์ และเชี่ยวชาญ ในพหุสัมพันธ์ ของทั้งสองวิชาแล้ว เมื่อต้องทำการวิเคราะห์ ตรวจสอบสถานที่ เบื้องต้น ก็จะทำการตรวจสอบ เพื่อหาผังปราณสถิต ด้วยวิชาอัฐเรือนก่อน จากนั้นจึงทำการตรวจสอบ เพื่อหาผังปราณพลวัตด้วยวิชาดาวเหิน เมื่อได้ผังปราณจากทั้งสองวิชาแล้ว จึงนำผังทั้งสอง มาทำการวิเคราะห์ร่วมกัน เพื่อดูอิทธิพลบทบาท ในภาพรวมที่จะมีขึ้น ในอาคารสถานที่นั้น โดยอาศัยหลัก เปรียบเทียบคุณโทษดังกล่าว อาทิเช่น หากตำแหน่งใด บนผังอัฐเรือน บอกว่า มีพลังปราสถิตที่ดี แต่เมื่อดูผังดาวเหิน ในตำแหน่งเดียวกัน กลับพบว่า มีพลังจรที่ร้ายเข้ามา ผลสรุปก็จะวิเคราะห์ได้ว่า ตำแหน่งดังกล่าวนั้น มีความดีร้ายประการใด มีอิทธิพลบทบาทในเรื่องใด พูดง่ายๆก็คือ ที่ว่ามีพลังดีนั้น พลังดังกล่าว จะแสดงออกในบทบาทแบบใด และถ้าร้าย จะร้ายในรูปแบบไหน สุดท้ายคือภาพรวมทั้งหมด เมื่อวิเคราะห์รวมสองผังแล้ว จะได้ข้อสรุปว่า ตำแหน่งดังกล่าว เป็นพลังร้ายหรือพลังดี กล่าวคือ หากพลังดีในผังอัฐเรือน มีกำลังอิทธิพลน้อยกว่า พลังร้ายในผังดาวเหิน ก็ต้องสรุปว่า ตำแหน่งนั้นเป็นพลังร้าย จากที่บรรยายมา จะเห็นได้ว่า หากผู้ปรับฐาน ไม่มีความเข้าใจ ในเอกสัมพันธ์ และเชี่ยวชาญ ในพหุสัมพันธ์ ของวิชาทั้งสอง ก็คงยากจะใช้วิชาทั้งสอง มาทำการวิเคราะห์ตรวจสอบ ได้อย่างถูกต้อง และถ้าไม่แตกฉาน ในสหสัมพันธ์ ระหว่างวิชาทั้งสอง ก็คงยากจะสรุปผลวิเคราะห์ ในภาพรวม เพื่อหาบทสรุปสุดท้าย ของผังปราณ ในอาคารสถานที่เหล่านั้น ซึ่งผลสรุปที่ได้นี้ จะมีความสำคัญเป็นอย่างมาก ในการปรับแต่งชะตาดิน ของอาคารสถานที่ดังกล่าว ทั้งในการกดข่มพลังร้าย และกระตุ้นพลังดี ด้วยเหตุนี้ การจะใช้ศาสตรีสัมพันธ์ ให้ได้ผลจริงจัง ผู้ปรับฐานจึงต้องเรียนรู้ อย่างครบถ้วน ทั้ง3ขั้นตอนข้างต้น ความไม่ครบถ้วน ในกระบวนการเรียนรู้ดังกล่าว จึงกลายเป็นปัจจัยที่สำคัญยิ่ง ในการใช้ศาสตรีสัมพันธ์ ให้ได้ผลสำเร็จมากน้อยเพียงใด ในปัจจุบัน จึงแทบจะกล่าวได้ว่า การใช้ศาสตรีสัมพันธ์ ที่ต้องประสบความล้มเหลว เป็นส่วนใหญ่ ก็ล้วนมาจาก ความไม่สมบูรณ์ ในองค์ความรู้ของผู้ปรับฐาน เป็นส่วนสำคัญ อุปมาเหมือนกับการ ติดกระดุมเสื้อ ถ้าเริ่มต้นผิดตั้งแต่เม็ดแรก ก็จะผิดไปหมดในเม็ดต่อๆไป ทำให้การแก้ไขให้ถูกต้อง จำต้องรื้อใหม่หมดทั้งระบบ แล้วเริ่มต้นใหม่ ดังนั้น หากผู้ปรับฐาน ทำการวิเคราะห์ตรวจสอบ ผิดพลาดตั้งแต่เริ่มต้น กระบวนวิธีทั้งหมดที่จะตามมา ก็จะพลอยผิดเพี้ยนตามไปด้วย และเนื่องจาก เป็นการเข้าไปยุ่งเกี่ยว กับชะตาชีวิต ผลความเสียหายที่ได้ จึงอาจส่งผลกระทบร้ายแรง ต่อชะตาชีวิต ในภาพรวมของเจ้าชะตา และทุกคนในครอบครัว ผู้ปรับฐานทั้งหลาย จึงควรสร้าง ความเข้าใจเอกสัมพันธ์ เชี่ยวชาญพหุสัมพันธ์ และแตกฉานสหสัมพันธ์ ให้ถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ ในทุกวิชาที่จะนำมาใช้ หากยังไม่มีความมั่นใจ ในระดับขั้นใด ก็จงอย่าเพิ่งนำวิชาเหล่านั้นไปใช้ จะเป็นการปลอดภัยมากกว่า ซึ่งแน่นอนว่า ท่านไม่สามารถกระทำ ขั้นตอนทั้งสาม ให้ถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ได้ หากเป็นเพียง การศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยเฉพาะตั้งแต่ระดับ พหุสัมพันธ์ขึ้นไป ซึ่งจำต้องอาศัยผู้รู้ หรืออาจารย์ ที่มีประสบการณ์ ในการใช้วิชาเหล่านั้น มาช่วยถ่ายทอดให้ ยิ่งในระดับสหสัมพันธ์ ก็ยิ่งมีความสำคัญมาก จำเป็นต้องอาศัย ประสบการณ์ของผู้รู้ ในการใช้งานวิชาต่างๆ ร่วมกันอย่างแท้จริง มาช่วยบอกเล่าสอนสั่งให้ฟัง จึงต้องเน้นไว้ในที่นี้ว่า ท่านผู้ที่ประสงค์จะฝึกฝน เป็นผู้ปรับฐานที่เชี่ยวชาญ จึงควรมองหาสังกัดสำนัก ซึ่งมีอาจารย์ผู้สอน ที่มีองค์ความรู้ครบถ้วน ทั้ง3ขั้นตอนดังกล่าวนั้น เพราะจะช่วยประหยัดเวลา ให้ท่านได้มาก โดยเฉพาะการฝึกฝนใช้งานจริง ก็จะอยู่ภายใต้การควบคุมดูแล ของผู้สอน ซึ่งย่อมจะทำให้ เกิดความปลอดภัยสูง และได้รับองค์ความรู้ที่ชัดเจน สามารถนำไปใช้งานได้จริง ในส่วนของ ผู้ที่เป็นเจ้าชะตา ที่ประสงค์จะใช้ศาสตรีสัมพันธ์ ไปปรับชะตาชีวิตของตน ท่านก็สามารถใช้เนื้อหา ในบทความนี้ ในการพิจารณาคัดเลือก ตัวผู้ปรับฐานที่จะมาช่วยเหลือ ในการปรับชะตาให้ท่าน แน่นอนว่า ผู้เขียนคงมิได้มุ่งหวังจะให้ท่าน ต้องไปเรียนรู้วิชาต่างๆ ให้ครบถ้วน ทั้ง3ขั้นตอนดังกล่าว เพียงเพื่อจะมาใช้ตัดสิน สรรหาตัวผู้ปรับฐาน ซึ่งย่อมเป็นไปไม่ได้ และไม่มีความจำเป็น แต่อย่างน้อยบทความนี้ ก็จะเพียงพอ ที่จะให้ข้อมูลเบื้องต้น แก่ทุกท่าน ในการตรวจสอบตัวผู้ปรับฐาน ที่ท่านจะสรรหามา โดยดูว่า หากผู้ปรับฐานท่านนั้น ใช้วิชาเพียงหนึ่งเดียว ในการวิเคราะห์ตรวจสอบ อาทิเช่น ใช้เพียงอัฐเรือน หรือดาวเหิน อย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ต้องบอกว่า เขาไม่น่าจะเป็น ผู้ปรับฐานที่เชี่ยวชาญจริง เนื่องจากพลังปราณ ที่มีโอกาสปรากฏขึ้น ในอาคารสถานที่นั้น มีหลากหลายรูปแบบ และสายวิชาต่างๆ ก็ถูกคิดค้นขึ้นมาเป็นการเฉพาะ เพื่อตรวจสอบพลังปราณ แต่ละรูปแบบนั้น ซึ่งความจริงแล้ว แม้แต่การใช้ทั้งสองวิชา คืออัฐเรือนและดาวเหิน ก็ยังไม่เพียงพอด้วยซ้ำไป